สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ณัฐชาขอสภาแก้ไขมติ ให้ชงชื่อนายกซ้ำสองได้ อย่าให้สิ่งไม่ถูกต้องบันทึกไว้ตลอดไป ที่รัฐสภานายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสกรุงเทพมหานคร และรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล จะเสนอยติให้ทบทวนข้อบังคับการประชุมสภา ข้อที่ สี่สิบเอ็ด จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือน สิบเก้า กรกฎาคม ที่มีการปิดประชุมก่อนที่จะมีการโหวตเพื่อหาข้อสรุปว่า แน่นอนว่าเรื่องของข้อบังคับข้อที่ ยี่สิบเก้า เราผูกโดยสภา มีปัญหาโดยสภา และทางหน่วยงานภายนอกต่างๆ ที่มาตัดสินเราก็ไม่เห็นด้วย เพราะกลไกฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องใช้สภาเป็นผู้แก้ปัญหา เพราะฉะนั้นมองว่าการตัดสินในวันนั้น หลังจากโหวตลงมติไปแล้ว มีนักวิชาการและอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆ วิตกกังวลในเรื่องของข้อกฎหมายที่สภาได้ลงมติไป รวมถึงองค์กรอิสระและหน่วยงานต่างๆ ออกมาให้ความเห็นว่าไม่ถูกไม่ควรนัก ฉะนั้นน่ะ เราก็อยากจะหยิบยกเรื่องราวต่างๆ ที่สภาผูกเอาไว้ และแก้โดยสภาด้วยการใช้อำนาจของสภาที่จะทบทวนญัตติที่ลงมติไปแล้ว ซึ่งสามารถทำได้ ส่วนกระบวนการที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น การกระทำในเรื่องนี้ เพราะเหตุใดก็อาจจะส่งผลว่าหากเรื่องนี้มีการทบทวนใหม่ และมีคนลงความเห็นว่าไม่เห็นด้วย และสุดท้ายต้องกลับมาทบทวนใหม่ ก็เกรงว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลจะได้กลับมาโหวตอีกครั้ง ซึ่งเรื่องนี้มีความพยายามเป็นเกมการเมืองอย่างแน่นอน แต่ความถูกต้องควรที่จะอยู่คู่สภา และสภาไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ความคืบหน้าล่าสุด ด่วน วันนอเคาะแล้ว วันโหวตนายกยัน ญัตติของก้าวไกลยังอยู่ รอถกวิปสามฝ่าย เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่รัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภาแถลงว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอให้วินิจฉัยมติที่ประชุมรัฐสภาห้ามเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำในสมัยประชุมเดียวกันนั้น คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวถือว่า สิ่งที่ทางรัฐสภาประชุมไปแล้วเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ถูกต้องไม่ขัดต่อสิ่งที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไปให้พิจารณาว่าระหว่างข้อบังคับกับรัฐธรรมนูญมีความขัดแย้งกันหรือไม่อย่างไร ทำให้สิ่งที่สภาทำไปดำเนินการต่อไปได้ สิบเจ็ด สิงหาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาจะให้ฝ่ายกฎหมายสภาและฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการประชุมรัฐสภาในการเลือกนายกได้พิจารณารายละเอียดระเบียบวาระที่ค้างอยู่และกระบวนการเลือกนายกจากนั้นตนจะนัดประชุมวิปสามฝ่ายคือวุฒิสภากับสภาทั้งสองฝ่ายเพื่อหาข้อสรุปที่ตนกำหนดไว้แล้วน่าจะออกระเบียบวาระได้หลังฝ่ายกฎหมายให้ความเห็นเรียบร้อยแล้วและจะเชิญสมาชิกรัฐสภาประชุมเพื่อโหวตเลือกนายกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ซึ่งตนนั้นได้หารือ ประธานวุฒิสภาเรียบร้อยแล้วเมื่อถามถึงกรณีนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเสนอยติให้ทบทวนมติของที่ประชุมรัฐสภาที่ให้การเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรอบสองเป็นการเสนอยติซ้ำนายวันมูฮัมหมัดกล่าวว่า เรื่องนี้อยู่ในวาระการประชุมอยู่แล้วเมื่อมีคำวินิจฉัยศาลก็ต้องหารือต่อไปโดยจะดำเนินการตามข้อบังคับและจะทบทวนอย่างไรต้องอยู่ในกรอบคำวินิจฉัยศาล เมื่อถามว่าการประชุมรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจะเรียบร้อยใช่หรือไม่นายวันมูฮัมหมัดกล่าวว่าจะดำเนินการให้เรียบร้อยมากที่สุดแต่จะจบวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมหรือไม่ขึ้นอยู่กับที่ประชุมรัฐสภาความคืบหน้าล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญขยายเวลารอบสองให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลยื่นคำชี้แจงนโยบายแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณากรณีนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษตรวงเล็บผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลวงเล็บผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ โดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้องของผู้ถูกร้องทั้งสองลงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขยายระยะเวลายื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาครั้งที่สองออกไปอีก สามสิบ วันนับถัดจากวันครบกำหนดขยายระยะเวลาครั้งแรกแล้วมีคำสั่งอนุญาตตามคำขอความคืบหน้าล่าสุดด่วนพรรคก้าวไกลมีมติไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยหลังผสมข้ามขั้วเผยสามเหตุผล พรรคก้าวไกลมีมติหลังประชุมสสว่าจะไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลผสมข้ามขั้วเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รัฐบาลผสมข้ามขั้วที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีการนำพรรครัฐบาลขั้วเดิมเกือบทั้งหมดมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยเท่ากับขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงออกอย่างชัดเจนในวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าต้องการพลิกขั้วรัฐบาล สอง การที่พรรคก้าวไกล จะโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐบาลผสมข้ามขั้วนี้ไม่ใช่การปิดสวิตช์สวตามที่มีการกล่าวอ้างแต่เป็นการเดินตามสวเพื่อปิดสวิตช์ก้าวไกล เพราะหากทุกพรรคการเมืองมีเจตนารมณ์ที่จะปิดสวิตช์สวและเคารพเจตนารมณ์ของประชาชนอย่างแท้จริงก็ต้องแสดงออกโดยการโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมากที่จัดตั้งโดยพรรคก้าวไกลตั้งแต่แรกไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาลตามความต้องการของสวและอ้างว่าปิดสวิตช์สว สาม แม้ขณะนี้จะยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องขององค์ประกอบคณะรัฐมนตรีแต่เป็นที่แน่ชัดว่าหน้าตาของคณะรัฐมนตรีจะไม่แตกต่างจากรัฐบาลเดิมมากนักพรรคก้าวไกลไม่เชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลโดยเกรงใจผู้มีอำนาจแต่ไม่เกรงใจประชาชนจะผลักดันวาระที่ก้าวหน้าและนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอย่างแท้จริงได้ พรรคก้าวไกลยืนยันอีกครั้งว่าการไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผสมข้ามขั้วนั้นเราไม่ได้พิจารณาบนพื้นฐานของคุณสมบัติของตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยแต่เป็นการตัดสินใจบนจุดยืนทางการเมืองและคำสัญญา ที่พรรคก้าวไกลนั้นได้ให้ไว้กับประชาชนคือ มีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งซึ่งพรรคก้าวไกลไม่สามารถตระบัดสัตย์ต่อประชาชนได้ ความคืบหน้าล่าสุดพิธาเคลื่อนไหวหลังกรรมการไต่สวนชงกกตยกคำร้องปมหุ้นไอทีวีขอถามกกตจงใจกลั่นแกล้งใช่ไหมจากกรณีที่นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต ระบุเมื่อเร็วๆนี้ว่า สำนวนการสอบสวนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลกรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตามพรบ ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บหกเพราะเหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นและถูกส่งมายังชั้นสำนักงานกกตนั้นมีรายงานว่าผลสอบที่คณะกรรมการไต่สวนดำเนินการสืบสวนไต่สวนเสร็จสิ้นได้เสนอความเห็นว่าเห็นควรให้ยกคำร้องด้วยเหตุผลว่า การดำเนินการตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เป็นคดีอาญาที่ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจน แต่ขณะเปิดสมัครรับเลือกตั้ง สส สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน ไม่พบว่าบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน มีการประกอบกิจการอยู่ และมีรายได้จากการทำสื่อ ล่าสุด สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล ระบุถึงเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านทาง เฟซบุ๊ก พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ฝากคำถามถึงกกต.กรณีหุ้น ไอ ที วี ความว่า เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกต.มีมติว่าให้ยกคำร้องผมในคดีอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เรื่องการรู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้ง แต่ยังลงสมัครจากการถือหุ้น ไอ ที วี โดยคณะกรรมการสืบสวนมีเหตุผลสำคัญว่าบริษัท ไอ ที วี ไม่มีการดำเนินกิจการอยู่และไม่มีรายได้จากการเป็นสื่อ จึงไม่ถือว่าผมมีความผิด ผมยืนยันอีกครั้งว่าคดีหุ้น ไอ ที วี ของผมเป็นที่น่าสงสัยว่าเป็นการจงใจกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่ เพราะผมถือหุ้นนี้มาตลอดเวลาที่ทำงานการเมืองเป็นสสมาสี่ปี แต่เพิ่งจะมาเกิดเรื่องร้องเรียนกันขึ้น ในเวลาที่ผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และมีการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้าการเสนอชื่อผมต่อสภาไม่กี่วัน รวมถึงมีหลักฐานความผิดปกติมากมายที่บ่งชี้ว่ามีความพยายามปลุกปั่นให้บริษัท ไอ ที วี ซึ่งเลิกกิจการสื่อไปนานกว่า สิบ ปี กลับมาเป็นหุ้นสื่อให้ได้ มาวันนี้ที่มีการเปิดเผยมติของคณะกรรมการไต่สวน ออกสู่สาธารณะแล้วว่าผมไม่ผิด